เดี๋ยวให้รู้สุด
ดีทักทายช่างหวานนะครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันนะครับกับ
มาซ่อมแซมครับผมอันไหนที่มันสตาร์ทแล้วก็จะซ่อมแซมให้
ตะวันกินหมากไหมตะวัน
อันนี้ตู้เป็นอะไรครับเปลี่ยนดอกไม่ใช่ ไม่ได้เปลี่ยนดอก
ไม่เปลี่ยนดอก
เหล็ก
เอามาเสริมขอบครับเสริมขอบ เสริมขอบอยู่กี่ใบสี่ใบครับสี่ใบ เช้านี้สำหรับเช้านี้วันนี้ standby คืนที่สอง
รอบราม
ณสุสานทุ่งมนนะ
รอบรามครับเติมเติมสิ
นี่ จอหนังก็อยู่นี่ครับนี่ตู้ลำโพงฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวานะครับสี่ใบ
ข้างบนนะผม เหลือข้างบนหมดแล้ว
สวัสดีทักทายบรรยากาศยามเช้านะครับ
เดี๋ยวรองานแช่ก่อน
แล้วมันจะได้แช่
ดูสภาพครับ ดอกไม่มีปัญหาครับมีปัญหาแค่ขอบครับ
นี่เช็คเข็ม
เอาส่วนมาเลย
มันจะร่วงไปตรงไหนก็ไม่สมบัติขาเนี่ย
ใช่
ใบนี้ก็
ปาดยางอะยางเรียบร้อย
ใบนี้หนักหน่อยครับต้องใช้เหล็กแบบ
ยางตัวนี้
เหล็กแบบนี้ครับ
ครอบเลย
ปกติต้องเป็นตัว L อะตัว L แต่อันนี้ต้องใช้เขาเรียกตัว U อะ
ตัว U ครับ
ตัว U ตัว L เอา
L มันก็จะเป็นอย่างนี้
ตัว L เอาไม่อยู่ครับ
ครับ L
ไม่ถึงขั้นต้องเป็น
ไม่ถ้ายูมันอยู่ก็ต้องใส่ตัวเค
ทำไมล่ะ
สาระ
โอ้ ไปไม่ถูกเลยครับ เล่นมุก มุกยัง
มาแล้ว
ดูย้อนต้องเป็นที่
คู่มือคู่มือพี่นันครับ คู่มือมีคนดูก็ต้องมีคนทำเออมีคนทำก็ต้องมีคนดูยืนดูด้วย
โอ้ยืนดูอะไรตื่นตั้งแต่ตีห้าเด้อ
ตื่นมาทำไหม
ตื่นมาเยี่ยวแล้วก็
<laughs>
ไปกินกาแฟ
นี่อ่ะ
นี่ทำหมด
ขอให้คุยซะหน่อยโอ้ไม่มีหลักฐานเลยเนี่ยคุยไปเท่านั้น
ตื่นอยู่ตีห้าเอาเทปลงแล้วก็ไปกินกาแฟกาแฟเสร็จก็เอาตู้มันนี่
อืม
โอ้
แต่
<laughs>
โอ้ไม่ใช่ว่างๆเด้อนี่
นี่อ่ะ ทีมงานให้ไปต้ม ไก่ต้มอันนี้ให้กินอยู่นะ
เป็ดตุ้มเป็ด
เออต้มเป็ด ที่เชื่อมถือถือไว้ทำไมนะมันไม่เชื่อมนะครับ
เชื่อมตะวัน
ถือ
ลองยื่นแล้ว
เชื่อไม่เป็น
เชื่อมไม่เป็น
ตะวันอะไรอะไรก็เตอรู้สึก
ฮะ
นู้นได้จับเรือนู้นสเได้ได้เต้
เนี่ย
อภินันท์เชื่อมไม่เป็น
เออได้เต้
เน้นเน้นเจาะอย่างเดียว ใช่ไหม
ขึ้นมือผ่านการ
มันทำได้เลย การทำได้ พอกูแล้ว
เนี่ยการที่ว่างานเยอะไม่งานเยอะสังเกตตรงนี้ก็รู้
สังเกตดูงานเยอะไม่เยอะ
อันนี้เอาไว้ทำอะไรเนี่ยอันนี้ปวกขึ้นนะครับ
ไอ้ที่เต้ไม้เต้ไม้
อันนั้นแต้มแต้ม
แต้ม
ไม่อะ
นี่เลย
ไอ้ที่สภาพสวยๆคือมันไม่เคยมีงาน
อันนี้ดูงาน
อ๋อ
เออเอานี่ของพูดเรื่องจริงดิ
ดู
ใช่ใช่
เออ ดูว่าเนี่ยซาคแมร์ระสตาโป
ฮะสตาร์โป
อืม
เต้ เต้ไม้กันเป็นภูเขาเลย
<laughs> โซเฟอร์หัวเราะอย่างเดียวเลย
เต้ไม้กันเป็นภูเขาเลย
ไอ้สภาพสวยๆยังแบบตู้สวยๆของเจ้า
ผมเห็นตอนแรกผมยังงงเลยคืออะไร
ไอ้ตู้ตู้เจ้าอื่นเขามีแต่สวยๆก็คือปีหนึ่งเขาออกสามงานมันก็สวยแหละเนาะ ฮะ
บอบอ
ไอ้กระทบอะไร
เราไม่ได้พูดชื่อหน่วยเราไม่ผิด
ไม่ไม่ได้รู้ว่าไม่ได้เรารู้ชื่อหน่อย
ใครรับไปก็อย่ารับเลย
เพราะผมก็พอรู้บ้างแหละ
เออ
ไอ้ผมก็พอรู้บ้างไอ้เรื่องนินทาชาวบ้านเขาเนี่ย
อืม
อืม
<laughs> หน่วยหน่วยใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่
อืมเต็มตาเลยครับ ตามืดเลยทีเดียว หวานกัดช่าง เชื่อมแล้วมันจะหวานไหมครับพี่นัน
หวานนะ
ลองดิ ลองให้ดูหน่อย
อยากเชื่อมดูแต่ไม่กล้าเชื่อมกลัวกลัวเจ็บตา
อ๋อหน้ากากเขาก็มีเนี่ยนะ
ถึงแต่หน้ากากจริงดูไม่เห็นถ้าคนไม่เคยเชื่อมดูไม่เห็นจริง
ดูไม่เห็นได้
คลิปไหนลงเราก็เลือกลงนะเนาะไปลงมั่วตัวไหมตอนตัวนี้ด้วย
เออใช่ เราดู เราดูผ่านจอดีกว่าไม่แสบตาเราดูตรงๆแสบตา หรือว่าเซ็นเซอร์มันตัดมาเมื่อกี้ เซ็นเซอร์กล้องมาแสบตาเฮ้ยแสบไปคุณแสบตาตัดดีกว่าไม่ต้องถ่ายแล้วอย่างเงี้ยครับ
เอามันมันไม่มีไอ้ไอ้แม่ไอ้ไอ้ตัวช่วยแสงถ้านี่ไปปุ๊บมันจะบังให้มันเองไม่มีหรอ
ไม่รู้เนี่ยมันดับมันตัดไปเองเมื่อกี้ในหัวงงเลย
แต่แต่มันมีไอ้ไอ้ระบบนี่เนาะไอ้ ไอ้การแรงเวลาเสียงมาแรงมันจะดอกให้ใช่ไหม อ่ามันจะช่วยลดในในตัวให้ยาอย่าให้รับเสียงสัญญาณแต่ แต่นั้นไม่ได้เออไม่ไม่แต่
ไม่จะแตก
ก็พอรู้บ้างแหละ
ทีมงาน บางส่วนก็ทำการทำกับข้าวแล้วทางโน้นหลังจอ
อาแตรก็ ยัว ไอ้นดยิงเหล็กนะยิงทะลุเลย
ยิงทะลุไปเลย
อืม
แล้วก็ตัดออก
เทเวนเอาอย่างนี้ให้ให้นะ
เทหมดแล้ว
ดู
ไม่อยู่หรอกเอาไม่อยู่หรอก
เนี่ยถึงเขาต้องเปลี่ยน
เอาแล้วฝามันจะใส่นี่ได้ไหม
ซอยนิดนึง
ซอยขอบอะ
แล้วก็เครื่องซอยมีแล้วเครื่องซอยมีแล้ว
ไอ้เครื่องซอย
เครื่องเครื่องครัวนี่แหละ
อ๋อเนี่ย อันนี้ครับเสริม ขอบ นี่นี่นี่ แผ่น เหล็ก ตัวยูเขาเรียก สวมไปเลยอ๋อซอยไปพร้อม
เขาเรียกอะไรอะไรเนาะผมผมเขาบอกอยู่แต่ผมจำไม่คือผมไปซื้อผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรอะไรผมไปชี้นี่เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
ไม่รู้ เอางี้ครับเหล็กแบบนี้ครับ
เอาอย่างนี้
ทำมือเอาแบบนี้ครับ
แล้วแล้วเขาก็บอกว่าอ๋อเขาเรียกอะไรไอ้ไอ้อะไรนะผมลืม
ผมไม่รู้
เพียงแต่ว่าเดินดูคือเห็นเขา เขาซื้อไม้มาปูเวทีอ่ะเขาเอาตัวนี้โอบอยู่ได้นานมาก
โอ้ไม่อัด
โอบไม่อัดปูเวทีอ่ะ แต่ต้องไม้ต้องเป็นไม้ยี่สิบมิล
อ๋อ อ๋อไอเวทีแผ่น
วัวไอ้ยูตายเลยเออแอปเปิ้ลบองอ่ะจ้า
ไม่อัด
เออเจ้าไอ้ยูเหรอ วัวมือ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ไอ้ตัวดาลอยพอนุญาตทาซะเนอะจอซีมันเด้อไอ้
โอ้ไปขโมย
มันที่เขาให้เอามา
ลง อ๋อเขาไปเอาให้ไปเอาของ เออทีมงาน หลังจอก็ต้มเป็ดครับ บอกว่าทีมงานบอกว่ากินได้ท้องเสียไม่เสียก็นี่นะห้องน้ำอยู่ข้างหลังจอ
แอปเปิลมาเป็นหลัง
เดี๋ยวนะผมจะการสีของเนอะต้องดูสอนว่า
บรรยากาศลานบันเทิง พร้อมสำหรับค่ำคืนนี้ครับ คืนที่สองด้วยกัน พบกันแน่นอนความมัน ส่วนดีเจก็ประจำการอยู่ทาง สิบสองล้อครับคืนนี้เมื่อคืนมาทางนี้แล้ว คืนแรกนันทวันภาพยนตร์โดยดีเจสบับ วิกแตกครับเมื่อคืน
วันนี้ดีเจสบะไม่มา
วันนี้
ไม่มา
ดีเจ
ดีเจขนงแทนครับวันนี้
เออดีเจคันหนึ่งแทน
วันนี้ดีเจสบะติดภารกิจอยู่ที่
ดีเจคันหนึ่งแทนแล้วก็มิกเสียงโดยอภินันท์สาว อืมเป๊ะเวอร์วัง
สิบปีเองเนาะแต่ว่าใช่อะ
ใช่ผมว่าไม่ต้องทำแล้วใหม่
ไหนโอ้ ไม่ต้องทำอะไรนะ
คือใช้จนไม้มันผุก็เหลือแต่โครงเหล็กอะ
ผมมาถ้าใช้แบบนี้
ตั้งแต่แรกอะ
ใช่
ดี
ขอบนี้ด้วยไหม
นั่นแหละใส่โอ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 เลย
ออกจากข้างหน้า
โอ้แค่ข้างหน้า
อืมเฉพาะแต่ข้างหน้า
เพราะข้างหน้ามันชนตลอด
โซโซนนี้ใส่ไอ้
อ่า
จาก
นิ้วสอง
อันนี้มันอาจจะแผ่นยาวขึ้นไหมมีผลไหมไม่มี
ไม่เกี่ยวแล้วมันแค่สามมิลนั่นไม่ถึง
อันนี้ ถ้าแผ่นอันนี้จะยาวขึ้นมาเนี่ยก็ไม่มีผลใช่ไหมครับ
อืม
มันมีผลไอ้ตรงเชื่อมมันต้องเอาเอาที่เชื่อมแบบอะไรนะเขาเรียก มีมีมี
ช็อต
ไม่ใช่ช็อตมันเป็นเส้นอยู่ใน หัวมันอะ
มาหาก้อน
อาร์กอนนะ ดีกว่าไหมครับ มันจะดีกว่าแบบนี้ไหม อันนี้มันบางทีมัน มันก็แต้มแต้มแต้มไปบางทีรอยรอยเชื่อม นั่นหลุดออกหมดแล้วเนี่ย <laughs> ไปไปถึงขี้มันนะ
เดี๋ยวทำก่อน โอ้ย
มันไม่นี่เราเพราะเหล็กมันสนิม มันไม่เป๊ะเต็มร้อย ด้านนี้ก็โอ้ยไม่อาจจะโอเคแล้ว เชื่อผมว่าจะอยู่ได้นาน
น้ำเลย
อยู่ได้ร้อยปี ถ้าอยู่ไว้บนหัวนอน
อืมไม่ต้องออกงานเนาะนี่ มันคือว่าโฟกัสให้
นี่คือตู้นันทวันเดอร์ครับ
เออนี่คือตู้ใช้งานของแท้นะตู้ใช้งานของแท้ก็จะมีลักษณะเหมือนปวกเจาะ ยิ่งกว่าปวกเจาะก็นี่นะครับ มันผุมันผุ ขอบนี่ขอบเหล็กนี่หายถ้าขอบเหล็กหายนี่ลาย มันก็จะเป็นหน้าที่ช่างหวานเลยแก้งานนะที่นี่
งานแก้
งานแก้ แต่ถ้างานถอดล่ะพี่นันชอบใช่ไหมอืม
ใช่ถอดอย่างเดียวเลยถอดแล้วก็ ถอดแล้วก็
ถอดแล้วก็ไม่ใส่เลยนะ
ถอดแล้วนอนซะ
โอ้สบายตัว
ออกแต่ก็ตัวใครตัวมัน
<laughs> โอ้นี่รู้แล้วว่าทำไมมันเป็นภูเขาขึ้นแบบนี้
แหมนี่รู้จักนะ
เวลาเชื่อมไม่เชื่อมนะเอาไปแตะเล่นอย่างนั้นจน
นะ
แล้วแล้วแล้วกี่ปีแล้วมันถึงอยู่สภาพเนี้ย
กองสูง เออใช่
แสดงแต่ยุมันโคบานไหมนะบาตาโนที ยุมัน อ่ะ
แม่ค้าไส้กรอก อู้แต่ยกนี่จริงคืนนี้แหละถ้าอยู่อีกสองคืนจะซื้อ เอ๊ะลอบลอบนางเหนื่อยแล้ว อย่าเพิ่งหลับดิ อ๋อมันก็เดินออมรถ อ๋อ จังมือเจียงเวียนเจียงหวานลำบรำเดินออม ดูดิ อยู่กับเขาลำบากไหมอยู่กับเราลำบากกว่านี้
อืม
โอ้แต่เขาว่าขยันอยู่ได้ดูได้ทั้งงวดรถของเขา สุดยอดแล้วไส้กรอกไส้กรอกสู้ชีวิต เห็นไหมบาทได้จากเทศบาลที่บอกออกรถมาออกจาก
แม้ชีวิตได้ผ่านคืนวันแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย